ขอบคุณฮะ ฮะ เอาอีกเหรอ แค่นี้หือก็จะขึ้นคอแล้วนะครับ แหม่ฮะ กินน้ำนะ อ่า สับหน้าด้วยนะฮะตายแล้วนะฮะ ขอเหรอ แป๊บนึงเนาะ ขอนะครับ ขอในพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีสองอย่างนะครับ จะขอขวดหรือว่าจะขอไข่ครับ ฮะ ขอไข่ ขอขอขวด ตกใจหมดเลยนะฮะ อยู่บนเวทีนี้ไม่รู้จะไปเอาไข่ที่ไหนมาให้เลยนะฮะ นี่ต้องรีบวิ่งไปตลาดสดไปไปที่ฟาร์มไก่นะครับเพื่อไปหาไข่ให้นะครับเนี่ย ตกแต่ขออะไรนะสุดขอเลยนะฮะ ขอขวดนะฮะขอขวดขอขวดให้ขวดครับอ่ะอ่ะด้านนี้นะด้านนี้นะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอึ๊บ ทิชชู่เข้า เดี๋ยวสงสัยรอบหน้ามาเนี่ยเดี๋ยวต้องทำเป็นผ้ารุ่นใหม่แล้วนะฮะเช็ดแล้วเก็บคืนนะฮะ นะ อะไรนะฮะ เดี๋ยวเช็ดแป๊บเช็ดแป๊บนะฮะ ทิชชู่ไปทำไมอ่ะซื้อขนมกินก็ไม่ได้อ่ะ ครับอย่าลืมใส่กรอบไปด้วยนะครับ นี่ อ่ะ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 ครับ ใครเอาของไปแล้วจำได้ก็โอเคนี่ก็ดีใจนะครับอย่างเมื่อเช้าเออเมื่อวานนี้นะครับนั่งเครื่องมานะครับมีคนบอกว่าเนี่ยพี่เคยเจอริทที่งานอยู่ในห้างอะไรอย่างหนึ่งเขาก็บอกนะฮะอยู่ในห้างเนี่ยตอนนั้นพี่ได้ถ่ายรูปริทด้วยนะอืมตอนนั้นริทยังหน้าเล็กๆอยู่เลย ริทก็แบบอ๋อครับฮะ เขาก็เขาก็เงียบไปแป๊บหนึ่งเขาก็มาใหม่นี่ดูสิเห็นไหมถ่ายกล้องหน้าหน้าลิปปานเต็มกล้องเลย อ๋อนี่ก็นี่ก็อ๋อครับเขาก็เงียบไปแป๊บหนึ่งเขาก็หันกลับมาใหม่ กินเยอะหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ส่งไลน์ให้เพื่อนดูพี่เพื่อนพี่ก็ถามว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าก็เอามามาโชว์ด้วยว่าแบบอ้วนขึ้นหรือเปล่า รู้แล้วนะฮะคือแบบ คือแบบสามรอบคือริทก็ไม่รู้ไม่รู้จะยังไงก็แบบอ๋อครับได้แต่ครับแล้วก็ครับนะฮะ ฮะ อ้วนขึ้นไหมฮะ ฮะ ริทก็ว่าริทไม่อ้วนนะแต่แก้มริทเยอะเยอะนะฮะ อ่ะฮะ ดีแล้วดีแล้วนะฮะ เราต้องภูมิใจนะครับเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะครับไม่ว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไงเราจะเกิดมาแบบไหนนะฮะเราต้องภูมิใจสิ่งที่เรามีเราไม่ต้องไปควรจะไปเสริมเติมแต่งมันนะฮะ ดูดีแบบธรรมชาติแบบนี้นะฮะ เนาะบอกน้องๆไว้เนาะนะครับใครที่คิดอยู่ว่าจะไปเกาหลงเกาหลีเนี่ยก็พักโปรแกรมไปก่อนนะ นะ ฮะ อะไรนะฮะ ทำไงให้แก้มแดง ทำไมแก้มถึงแดงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นธรรมชาติอะน้องอืม แก้มพี่ก็ชมพูระเรื่อเหมือนตูดเด็กนะฮะ แต่เด็กคนนั้นอาจจะนั่งนานไปหน่อยนะฮะ ทำไมขำจังเลยเนี่ย นี่นักร้องนะครับคุณไม่ตลกนะฮะ แม่อ่ะ นี่เราเกินเวลามาเยอะแล้วเนาะใช่ไหมฮะเยอะมากจริงครับทุกคนแบบว่าจบเถอะนะฮะอ่ะโอเคนะฮะก็นานๆทีจะได้มาเจอกันก็เลยอยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดเนาะนะครับก็ดีใจแล้วแหละที่เห็นวันนี้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะร้องกันทั้งหมดห้าเพลงนะครับเพลงสุดท้ายที่จะ ส่งลากันวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายที่ร้องทุกครั้งนะครับเวลามาโชว์ตามงานต่างๆนะครับก็ไปฟังกันเลยละกันเนาะกับเพลงนี้รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ เรามาเวอร์ชันแดนซ์นะครับ จะได้ไม่เศร้าไม่เสียใจ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินถึงเรารักกันวันไหน จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป เอามาด้านนี้บ้าง ใครว่าห่างไกลนั้นเป็นไรมันแค่ท้าทาย เยี่ยมยอดมาก เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง อ้อคุณบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็หนีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป No. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ปรบมือกันเลยนะคะ
โอ้โห ไม่ปรบมือเลยอ่ะอ่ะเอาอีกหนึ่งรอบขอเสียงปรบมือให้คุณริท
สวัสดีค่ะ
เดอะ สตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้นะคะเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวขอซับหน้าสักหนึ่งทีได้ไหมคะ
ซับหน้าให้คุณฤทธิ์กันนิดนึงนะคะ
ได้ครับจะให้ซับเองหรือจะซับให้ฮะ
ขอซับให้ได้ไหมคะ
โอ้โห
อิจฉาไหมคะโอ้โห อิจฉาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวแฟนๆจะแบบว่าคือจริงๆค่ะมือไม้สั่นนะคะเบาๆ
ตอนนี้ถึงขั้นมือสั่นเลยนะคะ ตอนนี้นี่มือสั่นอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
จริง จริง ๆ ไม่อยากซับให้ก็บอก เออ
อยากซับแต่เกรงใจแฟนๆด้านล่างนะคะอ่ะมีใครอยากได้อีกไหมคะ
อ๋อ
ให้ตรงกลางบ้างไหมคะจะได้เท่าเทียม
ได้ฮะ
อ่ะเดี๋ยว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 ให้คุณฤทธิ์ซับหน้ากันให้เสร็จก่อนเนาะเนาะนะตอนนี้เหงื่อท่วมเลยนะคะว่าขออีกขออีกนะหน้ายังไม่แห้งเลย
ใช่ค่ะ
นะ
เป็นไงคะขออีกขออีก
อ่ะ
ขออีกขอทุกคนนะ
อ่ะโอเค
โอ้โห
คะโอ้
เอาแบ่งเพื่อนด้วย แบ่งเพื่อนด้วย
แบ่งเพื่อนด้วยฉีกกันคนละ
เดี๋ยวฉีกแบ่งกันฉีกแบ่ง
ตายแล้ว
เอาจริง
กัน
นะฮะ
นะคะเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
โอเค
อ่ะในช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ในช่วงเวลาพิเศษนะคะยังไงก็ขอนะคะให้คุณริทนิดนึงเนาะทักทายแฟนๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็จริงๆก็สวัสดีไปแต่ตอนต้นแล้วนะครับก็ดีใจนะฮะที่ได้มาร้องเพลงได้มาสร้างสีสันสร้างความสุขสนานให้กับทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มานานแล้วเนาะนะครับที่นี่เนาะไม่ได้มานานแล้วก็ดีใจที่ยังเห็นทุกคนมากันเยอะแยะนะครับมากันมากมายเหมือนเดิมก็อบอุ่นมากแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาอีกนะจ๊ะ
อ๋อแสดง
โอ้โห
แสดงว่ามาที่นี่เคยมาที่นี่อยู่แล้วเนาะมาบ่อยไหมคะคุณฤทธิ์
ฮะ เคยมาแล้วครับ อ๋อไม่ได้มาบ่อยครับ
ไม่ได้มาบ่อยไม่ได้
ไม่ได้มาบ่อย
ถามว่ามาบ่อยไหมโอเคไม่ได้มาบ่อยนานแค่ไหนแล้วนะที่เมื่อกี้นับกันเมื่อสักครู่ตกลงวันได้ไหม
เอ้า เท่าไหร่นะฮะ ครับหนึ่งปี
ปรากฏว่า
สิบเอ็ดเดือน
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันนะครับโอ้โหสุดยอดมากบ้านเขาทำปฏิทินครับนะฮะ
อ๋อโอเคคือ โอเคนะคุณฤทธิ์จำไม่ได้มีคนช่วยจำน่ารักมากนะคะ
ครับ
น่ารักมากนะคะอ่ะและในช่วงนี้นะคะก็ในเรื่องของสมาร์ทโฟนเป็นอะไรที่หลายๆคนค่ะใช้กันทุกวันอยู่แล้วอยากรู้จังเลยว่าในวันวันหนึ่งนี้คุณริทใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ฮะ ก็
ถ่ายรูป
ฮะ
ฮะถ่ายรูป
แฟนคลับบอกถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวก็ต้องถ่ายรูปถูกไหมฮะแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดใช้เยอะๆหลักๆของริทเลยก็คือแบบเวลาเวลาเรียนเรียนแพทย์นะครับ
ค่ะ
มันจะมีชอบมีเนื้อหาที่แบบว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรแล้วเราไม่รู้นะครับแล้วถ้าเกิดจะไปเปิดตำราเราจะพกตำราตำราจะหนามากนะครับมันจะหนามากถ้าพกก็คือแบบเป็นนักกล้ามเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพกไม่ไหวเราจะพกใส่อ่าใส่ใส่มือถือแทน
ค่ะ เป็นนักกล้ามเลย โอ้โห
ค่ะ
แล้วเวลาจะค้นก็คือต้องมา search เอานะครับเป็น search เอามีทั้งแบบใช้ในอินเทอร์เน็ตกับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ได้หมดใช่ครับ
โอ้โห ก็ถือว่านะคะสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้คุณริทนะคะมีแชทไหมคะเอาไว้แชทหน่อยไหมคะ
มีแชทนะฮะก็มีแชทบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีคนแชทด้วยเท่าไหร่
โอ้โห
โอ้ย อันนี้คือเปิดทางให้คุณฤทธิ์นะคะอ้อนแฟนๆตลอดเวลาเลยนะคะ
เปิดทางเลยเต็มที่ ใช่แล้วนะคะบางท่านบอกว่าคุณฤทธิ์เล่นเกมอย่างเงี้ยหรอเล่นไหมคะ
เล่นเล่นเกมก็เล่นฮะ
เล่นเล่นเป็นส่วนมากหรือเปล่าคะ
อ่าเป็นส่วนน้อยครับนะฮะไม่ก็ต้องมีเล่นบ้างเพราะว่า ชีวิตเราเนี่ยมันกดดันมากเลยนะคุณ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่านหนังสือมาแบบว่าอ่านมาสามชั่วโมงเสร็จติดปุ๊บเนี่ยเราต้องแบบพักก่อนรีบพักก่อนเราต้องหยุดขอเล่นเกมแป๊บนะฮะอ่านจากอ่านหนังสือสามชั่วโมงเนี่ยขอเล่นเกมอีกหกชั่วโมงก่อนนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคนะดี
อัน
พัก
ดีอ่ะ
นี้คือความรู้อัดแน่นนะคะ
แป๊บ ไปพักแป๊บหนึ่ง
ใช่
พักแป๊บหนึ่งหกชั่วโมงนะคะพักแป๊บหนึ่ง
ครับพักแป๊บหนึ่งนะฮะ ฮะ รอเล่นนะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คิดจริงเลยนะคะอ่ะอย่างนี้แสดงว่าเราเนี่ยก็ติดมือถือค่อนข้างโซเชียลนิดๆหน่อยๆไหมหรือว่าเยอะก็เยอะ
ก็ต้องพกแบตพกแบตสำรองนะฮะ
พกแบตสำรองโอเคไม่ค่อยติดนะคะไม่ค่อย
ฮะ
อันนี้คือได้คำตอบชัดเจนนะคะ
ติด ชชัดเจนมากแล้วอย่างนี้อ่ะคุณฤทธิ์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับระบบ
ครับ อืม
สามจี ทุกวันนี้อะคะ
ก็ดีนะครับทุกวันนี้แบบมันปลื้ดอะพี่
มันปลื้ด
มันปรื๊ดเลยใช่ไหม
มันปลื้ดคืออะไรคะมันปลื้ด
มันปรื๊ดเลย
คือเหมือนกับคือไม่ เคยเป็นไหมฮะทุกคน อ่าเคยเป็นไหมแบบเวลาอัพรูปอย่างเงี้ยหมุนอยู่นั่นแหละนาฬิกาค่อยๆเคลื่อนไปติด
อ๋อ
ติดหนึ่งใจเราก็ลุ้นจะติดไหมนะจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมคะกำลังลอกข้อสอบอยู่แล้วแบบเออเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
เคยเป็น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับ
กำลังดาวน์โหลดอยู่อะไรอย่างนี้จะติดไหมนะ
กำลังดาวน์โหลดอยู่เนี่ยแบบมันจะแบบสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้เนาะซึ่งเราแบบ
จะรอประมาณหนึ่งชั่วโมง
คนเรามันแบบมือหงิกอะคุณ
บางทีอัพวันนี้พรุ่งนี้ได้
ฮะ ฮะมันไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็นึกว่าจะขนาดนั้นไง
เออไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่สมัยนี้นี่คือแบบว่ากดปุ๊บติดปั๊บอะไรประมาณนี้อัพปุ๊บติดปั๊บนี่คือแบบแรงได้ใจมากครับอืม
โอ้โห ใช่ค่ะอ่ะ
อ๋อ
เอาเป็นว่าก็เป็นนะคะระบบ สามจี ที่คุณนะคะริทรู้สึกว่า happy ในปัจจุบันนี้มากขึ้นอ่ะและในวันนี้ค่ะคุณริทก็ไม่ได้มาเพียงแค่การร้องเพลงเท่านั้นค่ะวันนี้มี
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
กับเนี่ยของรางวัลมาฝากแฟนๆด้วยค่ะ
ไอ้ย
เอ๊ะ
ไม่มีใครตื่นเต้นดีใจอยากได้เลยนะฮะ
ไอ้ยะ ไม่มีใครตื่นเต้นดีใจเลยนะ
ไม่อยากได้แล้ว
อ่ะกลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะ
ตายแล้วทุกคนนะครับการกรีดแบบเป็นระบบนะครับตอนนี้มัน
อ๋อ
อ่ะและ
ต้องกดปุ่มก่อน
ทำงานทำงานกัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นระบบนิด
ฮะ
ถูกต้องค่ะ
นึง
ฮะ
และตอนนี้นะคะเราก็มีค่ะสำหรับผู้โชคดีที่จะ
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
ได้ขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีกับคุณริทแล้วนะคะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะห้าท่านแรกเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ เชิญครับ
อ่ะฝั่งนี้อยู่กับพี่ริทสองค่ะอ่ะสามเลยค่ะ
เชิญเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาแล้วค่ะห้าท่านด้วยกันอ่า
อ่า
กติกานะคะเกมของเราในรอบนี้ง่ายมากอยากรู้จังเลยขึ้นมาบนเวทีใครหนอจะเป็นคนที่รู้ใจคุณริทนะคะเออพี่ริทชอบไหมเอ่ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะไม่น่าทุกคนอมทุกข์จังเลยฮะ
ไม่คือน้องกำลังจะบอกว่าชอบแต่กำลังอมทุกข์อยู่นะคะ
นี่น้อง นี่โดนบังคับมาหรือเปล่าไม่ใช่นะอ่าเฮ้
เอ๊ะ
เฮ้ เฮ้อะดูพี่ริท
น้องน้องดูไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วม
ครับ
ไม่น้องเขาบอกว่าตื่นเต้นค่ะเขิน
เขินเขิน
เต้น
ดูหน้าแดงเป็นตูดลิงเลยนะคะเหมือน
เขิน
ฮะ
ที่พี่ริทบอก
ตายแล้วนะฮะอ่ะยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อ่ะ โอเค เอาอย่างนี้พร้อมไหมกติกาในรอบนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เป้อธิบายเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะกติกาในรอบนี้ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะมาหากันว่าใครจะรู้ใจคุณริทมากที่สุดโดยการที่นะคะเดี๋ยวคุณริทจะมีการสาธิตการจับ อวัยวะคุณริทเป็นหมอใช่ไหม
จับอวัยวะ โทษนะฮะ
จับอวัยวะ
โทษนะฮะ
เออ
ต้อง
คุณฤทธิ์จะ
ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่าจับอะไร
ไม่วันนี้เราจะมาเรียนรู้อวัยวะในร่างกายกันมี
โอ้โห
อ่า
หัวมีไหล่มีเอว
แล้วก็ อ๋
ขออันนั้นด้วยได้ไหม
อ่า
อ
คะเดี๋ยวจะได้ตกใจกันเบาๆนะคะ
อันไหนฮะ
ฮะ
อันข้างล่างไม่ได้เหรอคะไม่ให้จับนะคะโอเคค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่าหมายหมายถึงอะไรครับคุณ
แหม พอเราบอกว่าจับอวัยวะเท่านั้นแหละทุกคนอยากจะขึ้นมาเลยทีเดียว
อยากจะแบบว่าขอหน่อยเถอะอะไรอย่าง
นะฮะ
ไม่
นี้
เฮ้ยแต่ว่าให้จับของตัวเองนะไม่ใช่จับของริทนะ
ได้ อ่า
ถูกต้องค่ะ
หมายถึงว่าหัวไหล่เอวของ
ถูก
หัวไหล่
ตัวเอง
ต้องค่ะ
เอว
ใช่
ใช่
อ่า
ไหมฮะอ่า
โดยที่โดยที่นะคะ
ใจหายใจคว่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะ
เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์สาธิตให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณฤทธิ์สาธิตนะคะ
อ่ะเอาอย่างนี้
มันต้องสาธิตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ต้องค่ะเผื่อน้องเขาไม่รู้อวัยวะเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณหมอช่วยบอก
เกิดเขาจับผิดทำยังไงล่ะ
ตายแล
เอ
คะ
้ว
ออ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวดูพี่อิงด้วยนะดูพี่ฤทธิ์ด้วยนะคะโอเคพร้อมกันแต่กติกานะน้องๆต้องฟังดีๆเพราะน้องๆถ้าพี่อิงนับหนึ่งถึงสามมีให้เลือกจับหัวจับไหล่และก็จับเอวใครจับได้ตรงกับพี่ฤทธิ์นะคะก็จะได้รับรางวัลใหญ่โอเคไหมโอ
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่
เคนะคะ
อ่า
แต่นะคะทุกท่านก่อนที่จะจับหัวไหล่เอวนะคะต้องให้หลับตาด้วยเดี๋ยวขี้โกง
อ่
อ่
เอออยู่ด้านล่า
า
า
งแบบว่านิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวสาธิตนะพี่เป้นับเลยค่ะ
อืม
โอเคพร้อมนะคะคุณฤทธิ์พร้อมนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยตายแล้วใจไม่ตรงกันอ่ะเสียใจอ่ะอุตส่าห์จับ
อ๋อ
เธอตก
ไหล่อะไรอย่าง
ฮะ
รอบอ่าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามนะคะคุณฤทธิ์ก็จะจับสัก
นี้ตกรอบค่ะ
อ่า
ส่วนหนึ่งที่อยากจะจับเนาะน้องๆก็หลับตาแล้วก็จับนะคะอันนี้เป็นการสาธิต
ฮะ
เดี๋ยวซ้อมก่อนนะคะซ้อมน้องๆหนึ่งรอบนะคะโอเค
นะคะ อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อน พร้อมนะคะ
หนึ่ง สอง สามค่ะจับเลย ไม่มีค่ะมีหนึ่งคนค่ะโอ้โ
ไม่มี
อ่าแต่
ห
รอบ
เป็นการซ้อม
ใช่สองเพราะว่ารอบนี้เปิด
ซ้อมค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตา
ตื่นเต้นหน่อยนะคะอ่ะเอาอย่างนี้นะคะกติกาเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์นะคะขยับไปทางด้าน
ฮะ อ่ะ
ถอยไปด้าน
หลังนะคะหนึ่ง
อ่
หลังนะ
เก้า
า
คะ
ค่ะ
อ่
อ่ะ
อ่า
า
และให้น้องๆนะคะ
น้องๆน้องๆอย่าบังคุณฤทธิ์นะคะ
ตอนนี้ค่ะอย่าบังค่ะเออ
ฮะ
อย่า
แหวก
ฮะ
บังค่ะอย่าบัง
ให้พี่ฤทธิ์นิดนึง
อืม
อ่ะ
นะคะโอเคหลับตาใครลืมตา
หลับตาค่ะ
ปรับตกรอบเลยนะคะ
แอบเห็นใครหลีตาขึ้นมานิดนึงก็ไม่ได้นะคะโอเคนะคะ
ข้างล่างชี้เลยนะใครหลีตานี่คือชี้เลย
ห้ามแอบบอกเพื่อนนะคะห้ามแอบบอกเพื่อนเสียงก็ไม่ได้นะคะโอเคตอนนี้พร้อมนะคะพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม เออ
อ่าอย่าเพิ่งนะคะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ค่ะค้างไว้
และเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์เนี่ยขยับมาด้านหน้าหนึ่งทีนะคะขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ
ฮะก็
จับเอ
เมื่อกี้พี่ฤทธิ์จับอะไรคะ
จับเอวนะฮะ
วขอโทษนะคะขออนุญาตน้องคนนี้เข้าใจผิดหรือเปล่าไปจับก้นทำไมคะลูกสาวค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรใกล้ๆกันใกล้ๆ
น้อง น้องเขาบอกส่วนใกล้ๆ
ใกล้ๆ
กันอ่า
กัน
พี่พี่ฤทธิ์บอกว่าโยนโยนให้ให้ให้อ่ะโอเค
ใกล้ๆกัน ให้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 นะฮะ อ่
อ่า
จับเอวเอวอยู่ตรงนี้นะคะโอเค
า ฮะ
อ่ะ
ใครไม่ใช่เอว
นี่ไม่แต่
สามคน
ไม่
คะ
นี้ว่ายังไงคะเอวอยู่ไหนคะ
อันนี้เอวไหม ไม่ใช่เอาเผื่อน้องเข้าใจผิดว่านี่เป็นเอว
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
เอวอยู่นี่เอวสูงเชียวนะ
ฮะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะไม่ไม่ใช่เอวเนาะโอเคไม่ใช่เอว
อ๋อ
โอเคค่ะ
ครับครับอืม
นึกว่าเป็นเทรนด์ใหม่เอวสูง
อ่า
ใครไม่ได้จับเอวเหมือนพี่ฤทธิ์นะคะเดี๋ยวขยับด้านหลังหนึ่ง
เออ ด้านหลังเลยค่ะ
อ่
ก้าวค่ะโอเค
เชิญด้านหลังเลยนะคะอ่ะถอยลงไป
า
อ่ะตอนนี้ขยับมาใกล้ๆกันหน่อยนะคะ
ก่อนนะคะ
ฮะ
โอเค
อ่า
ได้แล้ว
อ่าแล้วพี่ต้องอยู่หลังพี่ต้องอยู่หลัง
เดี๋ยว
โอเค
อ่า
พี่ฤทธิ์ไปอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม
หลับตาค่ะหลับตา
เอออยู่หน้านิดนึง
ด้านล่างนี่อิจฉานะเนี่ยอ่ะโอเคพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้โห เป็นไงคะ
คืออะไรอ่ะ
หัวเราะดังๆหน่อยค่ะ
ช่วยหัวเราะเยาะคนรู้ใจของคุณริทหน่อย
รู้สึกวันนี้เราจะกลายเป็นเซเลบได้เลยนะคะเพราะว่าแฟนคลับคนนี้ที่สั่งอะไรทำหมดนะคะเดี๋ยวให้พี่ริทขยับมาด้านหน้าและจะบอกว่า
เออ เออ
ฮะ
เสียใจด้วยนะคะน้องๆค่ะ
ผิดนะฮะเอวครับเอว
ลืมตาค่ะลืมตาค่ะ
เอาใหม่ใช่ไหมคือ
ค่ะเอาใหม่
เอาใหม่ค่ะ
อ๋อเอาใหม่ฮะ
เอาใหม่ต้องมีหนึ่งคนนะคะที่ได้รางวัลใหญ่ของเรา
อ่าอ่าอ่าครับอ่า
โอเคหลับตาค่ะหลับตา
รับตาพี่เป้รับเลยค่ะ
พร้อมนะคะนับหนึ่งสองสาม
หัว
พี่ริทอุตส่าห์ใบ้ให้ด้วยนะคะน่ารักมากเป็นไงคะหัวหนูเป็นหัวค่ะแต่หนูหัวไหล่นะคะ
น้องก็บอกหนูไม่ผิดนะคะหนูไม่ผิดนะคะหนูหัวเหมือนกันค่ะ
บอกก็บอกว่าหัวไง อ่า
หัวไหล่นะคะโอเคเดี๋ยวขยับไปด้านหลังเลยค่ะคนสวยค่ะอ่าเดี๋ยวรอรับ
นะคะหนูหัวไหล่
ฮะ
รางวัลเช่นกันเนาะ
อ่าโอเค
อ่ะสองคนสุดท้ายขยับใกล้ๆไหมคะเผื่อชีวิตนี้หนูจะรู้สึกว่าโอ๊ยขอขอเอหนึ่งทีค่ะเอหนึ่งทีอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งลวนลามกันนะคะอย่าเพิ่ง
ฮะ
ประเด็นประเด็น
ลวนลาม
ตายแล้ว
คือเราก็อยากนะแต่ว่าให้น้องดีกว่านะคะ
เราให้น้องลวนลามแทนไม่ใช่
อ่ะ
โอเค
อ่ะไปเร็วๆเลย
พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสามจับเลยค่ะ
หัว
หัว คือพี่รินขาจะถามว่าอยากจะให้น้องเขาไหมคะน้องเขาชอบไปจับก้นเหลือเกินค่ะ
ส่วนเดียวกันไงใกล้ๆกัน
ให้ให้ให้
ส่วนเดียวกัน
ให้ให้
นะฮะ
ให้นะคะโอเค
นะคะ โอเค
สำหรับรอบนี้นะคะเราได้คนรู้ใจนะคะของคุณริทแล้วเดี๋ยวนะคะมีสาว Smart Girl นะคะมาแจกของรางวัลนั่นเองอันนี้ถือไว้ก่อนนะคะถือไว้ก่อนนะคะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่รินนิดนึงนะคะอ่ะสาวสาวสาวๆมาอยู่ด้านนี้ด้านนี้อ่ะลงมานิดนึงค่ะลงมานิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันเลยเนาะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะมีกติกานิดนึงคนรู้ใจก็ต้องอยู่หน้า
ใจต้องด้านหน้านิดนึงค่ะโอเค
นะคะขยับขึ้นมาด้านหน้าส่วนคนไม่รู้ใจนะคะถอยลงไปค่ะถอยลงไปนะคะถอยลงไป
อ่านิดนึงค่ะโอเค
โอเค
ได้หรือยังคะสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะคะโอเค
โอเคนะคะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเซตนี้เชิญลงเลย
โอเคครับเมมเต็มแล้ว ครับ
เชิญ
ค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณ
เลยค่ะ
มีอีกเซต
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้
เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ขอกอดด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ
อะไรอ่
อ๋อ
อันนี้อันนี้คุ้มเกินคุ้มนะคะ
ะ อะไรอ่ะ
อะไรอะอิจฉา
เรายืนอยู่ตั้งนาน
อ่ะ
อ๋อ
เรายังไม่ได้ทำเลยอ่ะอ่ะเซตใหม่มาแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
เส้นใหม่มาแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
ฮะพี่
กติกาเหมือนเดิมนะคะตอนนี้
ครับสวัสดีฮะสวัสดีครับอ่า
โอ้โห
ครับ
เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะ
จริงๆต้องเอวเอวอยู่ตรงไหนนะฮะเอว
เอลมีไหมคะ
เอวตรงนี้อ่าโอเคครับ
เอลอ๋ออันนั้นเป็นห่วงนะคะห่วงอ่ะห่วงพี่เรสเนี่ย
ฮะ อ่า ครับ
โอเค
โอเค
ตอนนี้กติกาเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ฟังอยู่ใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม
ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ
ไม่ต้องอธิบายแล้วอ่ะ
โอเค
ฮะอ่ะ
พี่ฤทธิ์ขยบเลยค่ะ
ครับ
หลีกเข้าที่นะคะ
หลับตา ค่ะหลับตาเขาบอกว่านะคะใครจะเป็นคนรู้ใจตอนนี้พร้อมแล้วมีหัว
ลิศ ลิศจะเอา ลิศจะเอาหัวนะเจ้าหัวนะ
อ่ะเอาหัวนะ
โอเค
จะเอา
คะ
นะคะอ่ะ
มีหัวมีไหล่
หัวนะ
ไหล่มีเอวโอเคตอนนี้ทุกคนหลับตา
แล้วก็มีเอวนะคะโอเค
หัวนะหัวนะหัวนะ
ค่ะ หลับตาหลับตาหลับตา
หัวนะ
หลับตาเลยนะคะหลับตาแล้วนับหนึ่งสองสาม
ต้องไม่จับนะคะ คนนี้ไม่จับตกรอบก่อนนะคะอ่ะ
ใครไม่หลับ ลงไปอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
ตกรอบก่อนรอก่อนค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวนับใหม่ค่ะขออนุญาต
ค่ะโอเคถ้างั้นนับใหม่นะคะ
ขอ
หัว
นับใหม่
อนุญาตนับ
นะหัว
นะคะ
ใหม่นะคะ หลับตาค่ะ
หัวหัว
หลับตาค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ
หัวนะ
โอ้โห อยากให้พี่ริทขยับมาด้านหน้าค่ะ และมาหานะคะ น้องคนนี้เลย
ก็บอกว่าหัวไง
โอ้โห หัวไง
เออ เนี่ย
โกหกโกหกบอกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อ่ะโอเค
จริงๆเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
คนที่เชื่อใจพี่เนี่ยจะได้อยู่กับพี่เสมอ
เดี๋ยวให้ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ Smart Girl นะคะรับของรางวัลจากทาง Smart Girl ก่อนนะคะโอเคค่ะ
ครับ อ่ะ
และเดี๋ยวนะคะถ่ายรูปรวมกันก่อนนิดนึงอ่ะ
ครับ
กติกาเหมือนเดิมนะคะคนรู้ใจอยู่ข้างหน้าและตรงกลาง
คนรู้ใจอยู่คนไม่รู้ใจขยับ
เดี๋ยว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  คนรู้ใจอยู่หน้าแล้วลิ้นหายนะครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
หมายถึงว่าคนรู้ใจอยู่ข้างหน้ากับคุณลีสส่วนคนไม่รู้ใจถอยลงไป
อ๋อ อ๋ออย่างนี้อ่าถึงว่าให้มาอยู่หน้าลิ้นเดี๋ยวเราเล่นนะน้องพี่รักน้องที่สุดแล้ว มาด้าน
เอียงอาขยับไปด้านโน้นหน่อยนะคะโอเค
ขณะที่ฉันยังอยากอยู่ด้วยแต่ก็ตกนะคะ